ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Blacktrace กันอีกเช่นเคย นี่ก็เป็น part ที่สองหลังจาก part นั้นไป เอาละไปเคสที่สี่ อ๋อ เราปิดคดีเคสที่สามมาแล้วเหลือเคสนี้ เอาละไปกันเลย สถานที่นี้เกิดคดีบ่อยอย่างมาก ไม่รู้เพราะอะไรเจ้าของร้านไปทำอะไรแล้ว ในเมื่อเขาจ้างเรานะ ครั้งนี้โจรสามคน แอบเข้าทางด้านหลังร้าน เหมือนคดีที่แล้ว คนแรกอยู่ตรงนี้ เอาละเรามีสิ่งนี้ ย่องย่องไป ย่องไป เอ๊ะปุ่มย่อปุ่มย่อปุ่มไหนวะ ไม่ใช่ปุ่มตัวชี้ เออ ชิดหลบหลบ หลบ ก็โอ้โห ลูกซองเลยเหรอ ใช่มันใช้ลูกซอง ลูกซองเลยเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวถ้าเราใช้มีดอะมันจะแบบ แอบ แอบย่องไป มันรู้ได้ว่ามันอยู่ไหน ขบวนที่เหลือ โอ้โหมัน แม่งมีซ้ำด้วย เอาล่ะแล้วเราจะจัดการยังไง ให้ได้แบบเงียบๆที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้านล่างเดียวกับเสียงดังอีก กอดคอ ไม่มีใครได้ยิน ภารกิจรอบเป็นเลย โอ้โหมัน มา ดีดีดี เราจะผ่านไปให้ได้เว้ย ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม แต่ในเมื่อมันไม่รู้ว่าการมาถึงของเรา เราต้องรีบหน่อยเราต้องรีบ ถ้ามีไงลูกซอง กระสุน สุนเยอะใช้ได้ กระสุนเยอะใช้ได้กระสุนเยอะใช้ได้ โอ้โหวืด หาย โอ้โหมัน reload ไวมาก มัน reload ไวแฮะ เอ้ยเดี๋ยว ว่า เพี้ยมไปเลยเกม อ้าวเกม ก็รู้ว่าคอมไม่ดีแต่มันขนาดนั้นเลยเหรอ เอาล่ะหวังว่า ครั้งนี้เราจะไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้ว เราต้องขโมยให้ได้อย่างเงียบเชียบที่สุด และใจเย็นๆต่อการใช้ปืนแต่ละครั้ง เรารู้ว่าเราไม่เนียนพอแต่ เราอย่าเอาความร้อนรนเข้ามา ทำให้งานมันเสีย เราแค่ จ้วง และเก็บของ ต้องรอดูก่อน ใช่มีคนมามีคนมา นั่นไงว่าแล้ว ว่าเอ้ย ทำไมเราต้อง เป็นอย่างนี้ตลอดเลย ถ้ามันรู้ได้ไงอ่ะเราแอบจ้วงนะเว้ยมันควรจะไม่มีเสียงสิ มันควรจะไม่มีเสียงสักแอะ ผมไม่เห็นนะ ว่า มาถ้าเราไปจัดการในตัวตำรวจก่อนได้ดี ถ้าแต่ตรงนี้มันรู้ตัวครับงั้นเอาไปด้านบนก่อน เพื่อความแน่ จัดการตัวลูกซองก่อนนี่แหละ เพื่อความชัวร์ สรุปว่าบนไม่ได้ยินงั้นเหรอ ก็ดีงั้นก็ดีงั้นก็ดี งั้นก็ดีงั้นก็ดี มันหายไปแล้ว มัน ข้ารู้ว่ามันดีที่เรา ข้าตัว การทำอยู่ จัดการไอ้หมอนี่ก่อน แล้วก็เซอร์ไพรส์ นั่นแหละ เซอร์ไพรส์ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บสักหน่อยดีกว่า เอามาใช้เอง เอามามา เอามาเอามา นั่น เอามานี่ ถึงแม้การควบคุมจะลำบากก็เลยแต่ อย่างน้อยเราก็ได้มาแล้ว งานนี้ ใช้เวลานานกว่าที่คิด แต่เราก็ทำมันได้ ยอดเยี่ยมไปเลย เอาล่ะไปเคสต่อไป กันเลยเหรอพวก เอ๊ะไม่ได้งั้นต้องไปเคสนี้ก่อนสินะ เปิดสิ อ่าฮะ อันนี้เปิดไม่ได้ สงสัยต้องไปตามทีละตัวเลข ที่นี่มีโจรแค่สองเงินเหรอ โอ้เดี๋ยวนะในแผนที่มันบอกจุดนี่หว่า อือฮึไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาละช่างมัน เราไปดูหน้างานเลยดีกว่า อือฮึโอ้สถานที่ใหม่กันเหรอ เราจะย่องเบา ถ้าระหว่างที่มันเดินไปเนี่ยแหละ เราจะจัดการมัน ตรงนี้เลย พลาดแล้วแม่นหัวไปหนึ่ง มันอยู่ไหนนะ คือโจรคนนี้เราจะมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่เข้าใจ น่าจะอยู่แถวแถว โอ้นั่นไง โอ้ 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 โอ้โอ้เราช้าเกินไปเราช้าเกินไปเมื่อกี้ เราช้าเกินไป เอ็ง โอ้ยโอ้โห มันยาก อยากได้ อยากได้อะไรมัน ทีนี้ก็ อ่า one shot one kill เอ้ยเดี๋ยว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 มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ เดี๋ยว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  เป็นไรหรือเปล่า ดูเหมือนศพนี้จะตาย ตายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะทรมานน่าดู โอ้โห โอ้โหศพนี้น่าจะทรมานเราอย่าไปยุ่งดีกว่าให้ตำรวจมาเก็บ ไปไปกลับบ้าน เอาล่ะภารกิจต่อไปว่าแต่เราจะได้อะไรมานะ shotgun revolver ไหนเหมือนเดิม อู้ทางนี้มันแบบ ถ้าดูจากในแผนที่คือแบบโอ้โหมันอยู่ข้างกันเลย น่าจะยากน่าจะยาก แต่เราต้องดูลายเดินก่อน คนหนึ่งถือไฟฉายคนหนึ่งวิ่งไปนู่น โอ้โหมัน ไม่รู้ตัวหรือไงว่ามีคนอยู่ด้านหลังเนี่ย บางทีก็หูดีจนน่าประหลาดแต่บางทีมันก็หูไม่ดี จนน่าประหลาดใจเหมือนกัน ถ้าจากแผนที่มันก็น่าจะประมาณ นี้ นี้นี้ โอ้ไม่ reset reset เราต้อง reset กันหน่อย แม่ แม่ โอ้ขอเก็บหน่อย ไป กลับบ้านกันดีกว่า โอ้ unlock ไฟฉาย เอามาทำไมวะ ในเมื่อแบบแค่ไปมองในที่มืดได้อยู่เลย เอาล่ะขอมาดูเฟสถัดไป ไว้ครั้งหน้าเราจะมาดู เอาล่ะเราก็ขอจบคดีแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะก็อย่างที่ว่าเราจะทำทีละ 3คดี ซึ่งตอนนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอลาก่อนเราลูกมือหรือ เรานักสืบทั้งหลายที่เข้ามาดู สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย